ครับสวัสดีครับผมเฉลิมพงศ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ สำหรับ คลิปนี้จะเป็นการซ่อม ทีวีจอแก้วนะครับ ยี่ห้อ philips ครับ philips 21 นิ้วนะครับ 21 นิ้ว เดี๋ยวมาดูอาการเสียกันเลยนะครับ On power ครับ กดสวิตช์หน้าเครื่องนะครับ มีเสียง oscillate ดังจิ๊ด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 นะครับดังจิ๊ดจิ๊ด เดี๋ยวดูสเปคด้านหลังเครื่องกันเลยครับ ครับดูสเปคนะครับ Philips นะครับ โมเดล 21PT ครับ 21PT 5006/69 นะครับ Philips ครับ เดี๋ยวดูวงจรด้านในกันครับ ครับเปิดฝาหลังออกมาแล้วนะครับดูวงจรครับ นี่ในส่วนของภาค RGB นะครับ เครื่องนี้น่าจะผ่านการย้ำตะกั่วมาแล้วนะครับผ่านการที่ช่างย้ำตะกั่วมาแล้ว วงจรของ Philips นะครับ นี่ก็เป็น RF นะครับ ไฟแบก ส่วนนี้น่า ก็เป็น power switching นะครับ เดี๋ยวดึงวงจรออกมาดูครับ ถอดวงจรมาดูนะครับ อ๋อเจอ ท่านคนนี้หนึ่งท่านครับท่านตัวนี้หนึ่งท่าน มานอนเอ้งแมงอยู่ตรงนี้คงจะนานแล้วนะครับ เหลือแต่กระดูก อยู่ฝั่งนี้นะครับน่าจะโดนในส่วนของ กาวร้อนนะครับกาวร้อนไฟ220โดนช่วงกาวร้อนนะครับ สังเกตดู น่าจะจุดนี้นะครับ จุดนี้กับ น่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ ที่ท่านนอนตายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คในส่วนของภาคจ่ายไฟ ก่อนนะครับ ครับพอพลิกบอร์ดขึ้นมานะครับ เจอนอนตายอยู่ใกล้กับ C ตัวใหญ่นะครับ C 300อีกหนึ่งตัวนะครับ นอนอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งตัว ก็น่าจะเข้ามาสร้างครอบครัวกันอยู่ในนี้นะครับ แต่ผมมาหาดู ช่อง ที่จะเข้าได้นะครับ ก็จะมี ตรงนี้นะครับ จุดหนึ่ง แล้วก็ที่ ฝาเครื่องนะครับ ฝาเครื่อง เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ครับตรงฝาเครื่อง ด้านหลังนะครับ จะมีช่อง สำหรับ เจาะไปสำหรับ ใส่สายปลั๊กอะไรประมาณนี้ครับ เข้าได้นะครับช่องนี้ เดี๋ยวถ้าซ่อมเสร็จก็จะปิดรูนะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะเข้ากันพากันเข้ามาเองครับ ครับผม ครับหลังจากที่ทำการ ตรวจเช็ค อุปกรณ์ในส่วนของกาวร้อนนะครับ ที่มีจิ้งจกมานอนตายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟสเป็น ไดโอดเป็น R นะครับ ไม่เสียนะครับ ส่วนของกาวร้อนนี่ไม่เสีย มาพบตัวเสียอยู่ที่ ทรานซิสเตอร์ฮอลนะครับ เสีย ตอนนี้ทำการถอดฐานฮอลออกแล้วก็ต่อหลอดนะครับ เช็คไฟ B บวกครับ เช็คไฟ B บวกระหว่าง C กับ E ได้ 119.9 โวลต์นะครับ ก็ไฟนิ่งครับ ไฟนิ่ง เดี๋ยวผมจะใส่ทรานซิสเตอร์ฮอลตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ลองดูครับ ครับ หลังจากที่ทำการ ใส่ทรานซิสเตอร์ฮอลตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับ เดี้ยงเลยครับ ไม่ทันเห็นภาพก็ ทานก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ผมสังเกตดูทรานซิสเตอร์น่าจะไม่ได้เกรดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวหนังสือจะ เขียนแล้วไม่ต่อเนื่องกันนะครับ เป็น BUT อยู่ข้างบนแล้วก็ 11 APX นะครับ อยู่ข้างล่าง บรรทัดที่ 2 ส่วนตัวเดิมที่ติดกับตัวเครื่องมาเนี่ย คือตัวหนังสือเนี่ยจะเขียน พิมพ์เรียงกันเลยนะครับ คือ but 11 APX เลยนะครับ ต่อกันเลย ผมมองว่ามันน่าจะไม่ได้เกรดนะครับ ก็เลย ใช้ ทานตัวใหม่เข้าไปนะครับ คือตัวใหญ่กว่าเดิม คือเบอร์ C5681 นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ C5681 ใส่เข้าไปแทนนะครับ ก็ทดลองแล้วครับ เปิดได้ประมาณ 4 ชั่วโมงละ ก็นิ่งครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันครับ
ที่จะไหว้เจ้ากันอย่างคึกคักครับ
ครับประกอบเครื่องแล้วเปิดแล้วนะครับ
อย่างที่จังหวัดตรังครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจัดมหกรรมอาหารตรังยุทธจักรความอร่อย
ตอนนี้ผมใช้ สาย มิเตอร์ตามเป็นเสาอากาศนะครับ มาดูภาพด้านหน้ากันเลยครับ
เมืองต้องห้ามพลาดขึ้นระหว่างวันที่ 5-9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นี่ครับ
ฉลองเทศกาลตรุษจีนครับ ส่วนบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของไหว้เจ้าบรรพบุรุษที่จังหวัดอุบลราชธานีคึกคักนะครับ
ก็ เครื่องนี้ก็คงจะจบที่
ปีนี้ทางผู้จำหน่ายร้านยงสงวนกรุ๊ปนำของไหว้ที่เข้ากับยุคสมัยครับ
ทรานซิสเตอร์ฮอล ตัวเดียวนะครับ
บ้านหรูหลังใหญ่นะฮะมีรถเบนซ์ด้วย
ตอนนี้ใช้ตัวใหญ่เบอร์ C5681 แทนไปแล้ว
มีทะเบียนมงคลสมรสครับพร้อมคนขับด้วยนะฮะ ก็รวมไปถึงตั๋วเครื่องบินต่างๆเอามาจำหน่ายให้ด้วยนะฮะบรรยากาศการซื้อ
ใช้งานได้ จบงานเลยครับ